นะคะ คุณจะกินขนาดนี้กิโลแคลอรี่มันอยู่ที่ K cal นะคะเพื่อน K cal K กิโลแคลอรี่มันอยู่ที่ 69 ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนมามี้อุ๋ยมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะอุ๋ยจะพาทุกคนไปนับแคลนะคะ แล้วก็ไปดูว่า อาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันแคลอรี่เป็นยังไง แล้วว่าเราจะดูได้ยังไงนะคะเพื่อนๆ คือบางคนถ้ามีแอปมันก็ดีนะคะ มันจะช่วยได้ดีมากๆ แต่ถ้าเราไม่มีแอปเนี่ยเราก็จะดูตามฉลากอาหารที่เรากินนะคะ ถ้าไม่มีฉลากอาหารที่เรากินนะคะ เราก็สามารถเข้าไปในอินเทอร์เน็ตได้แล้วก็ไปหาได้นะคะ ในคลิปนี้นะคะอุ๋ยจะเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะสำหรับอาหารไทยที่เรากินเนี่ยว่ามันกี่แคลอะไรยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะดูนะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้เห็นวิดีโอใหม่ๆของอุ๋ยนะคะว่า จะมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เรื่องของลูก เรื่องของการทำอาหารง่ายๆนะคะ ก็ ก่อนที่เราจะไปดูแคลนะคะเพื่อนๆ เราต้องรู้ว่า เรา รับอาหารได้กี่แคลนะคะ รับแคลอรี่ได้กี่แคลนะคะ เราถึงจะผอม เพราะว่าอย่างผู้หญิงเราเนี่ยนะคะ ก็รับแคลอรี่ที่เราจะต้องใช้ในทุกวันเนี่ยประมาณ 1,600 ถึง 1,800 นะคะ ผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะลดแคลอยากจะลดน้ำหนักเนี่ย เราจะกินประมาณ 1,300 1,200 นะคะทุกคน เพราะว่าในทุกๆ 7,000 กิโลแคลอรี่นะคะ มันจะเป็น 1 กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นพอเรา เขาถึงว่า ถ้าเราจะลดน้ำหนักเนี่ย เราจะต้องกินอาหารที่มีสุขภาพ เพราะว่าถึงแม้อาหารสุขภาพทุกอย่างมันก็มีแคลอรี่ของมัน แต่ว่ามันมีแคลอรี่มันก็จะดูแลร่างกายของเราด้วยนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เราลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเราไปกินน้อยอ่ะ กินน้อยเกินไปนะคะ แล้วมันก็จะมันไม่กลายเป็นนิสัยนะคะ พอเรากินเสร็จ พอเรากิน น้อยๆ อดอาหารบ้างอะไรบ้างนะคะ มันจะทำให้มันเป็น yoyo effect ก็คือแบบว่า แล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยมันจะกลับมาหิว แล้วก็มีพฤติกรรมการกินเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนะคะ ลดเพียงทีละน้อย คุณไม่ต้องไปลดแคลอรี่ให้มันเหลือต่ำมากๆ เพื่อที่คุณจะลดน้ำหนักได้เร็วมากๆนะคะ คุณเอาให้มันพอประมาณนะคะเพื่อนๆ เอาประมาณ2 สัปดาห์นะคะ 0.5 กิโล 0.5 ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ หรือว่า 1 เดือนเอาครึ่งกิโลแบบนี้นะคะ ลดไปเรื่อยๆ เพราะว่า ถ้าลดมากเร็วไปอ่ะ ร่างกายมันก็จะช็อกก็ใช่ปะแล้วก็ ถ้าไม่ออกกำลังกายเนี่ย มันก็จะ มันก็โอเคแหละ แต่มันไม่เป็นผลที่ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นอุ๋ยแนะนำว่าให้ออกกำลังกายลดแคลลงให้มัน พอเหมาะพอควรนะคะ 1,200 1,300 เนี่ยอุ๋ยว่ามันโอเคนะคะทุกคน มันอยู่ในพอเหมาะนะคะนั่นสำหรับอุ๋ย นะคะสำหรับผู้ชายก็ใช้ประมาณ 2,000 ถึง 2,300 นะคะ ประมาณนี้นะคะ กิโลแคลอรี่ที่เราจะได้รับต่อวันนะ ถ้าคนที่ลดน้ำหนักก็ลดลงมาอีกหน่อยนึงนะคะ นะ 2,000 หรือ 1,800 ก็ได้นะคะทุกคน แต่ผู้หญิงเราเนี่ยนะคะ ผู้หญิงเราเนี่ยถ้าเราจะลดน้ำหนักเนี่ยให้กินต่อวันประมาณ 1,200 1,300 หรือว่าโอเคค่ะทุกคนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะนับแคลหรือว่าเราจะดูแคลอรี่กันยังไงบ้างนะคะ นี่คืออาหารตัวอย่างนะคะทุกคน <laughs> คืออุ๋ยอะไปช้อปปิ้งมานะคะ แล้วก็เลยจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะยาง กุ้งสุกเนี่ยนะคะ เนี่ยเขาทำสุกแล้วนะคะ แกะทำสุกแล้วนะคะ กุ้งตัวเล็กๆเนี่ยนะเราจะมาดูแคลตรงนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือ เนี่ยถ้ามันประมาณ100กรัมเนี่ยเพื่อนๆมีตาชั่งไว้เลยอยู่บ้าน ถ้าคุณจะทำแบบนี้นะคะ มีตาชั่งไว้เลย แล้วคุณก็ชั่งดูนะคะ คุณจะกินขนาดนี้ กิโลแคลอรี่มันอยู่ที่เนี่ย Kcal นะคะเพื่อนๆ Kcal กิโลแคลอรี่มันอยู่ที่ 69 แคลนะคะ มีไขมันเท่าไหร่ 0.3 กรัม นะ มีแป้งน้อยมากนะคะ 0.1 นะ ไฟเบอร์ 0.5 มีโปรตีนนะคะ 16 กรัมนะ 16.1 กรัมนะคะ เกลือ 1.40 นะคะ เรารู้ว่าตัวนี้ถ้าเรากิน 100 กรัมเนี่ยนะ เราชั่งไว้เลยว่าเท่านี้เราจะกินอาหารเที่ยงนะคะ 100 กรัม 69 แคลนะคะ แล้วมะเขือเทศของเราล่ะ มะเขือเทศเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่ มะเขือเทศไม่มีให้ดู ไม่มีให้ดูเราก็จะไปดูใน อินเทอร์เน็ตเอานะคะ เดี๋ยวอุ๋ยจะขึ้นไว้ให้นะคะเพื่อน แต่เพื่อนๆต้องรู้ว่ามะเขือเทศเนี่ยมันมีแป้งเยอะนะคะ แล้วมะเขือเทศเนี่ยมีโซเดียมสูงด้วยนะคะทุกคน นี่อย่างกีวีที่เรากินเนี่ยค่ะ มันก็มี คำแนะนำให้นะคะ กีวีเนี่ย100 กรัมเนี่ยนะคะ100 กรัมเนี่ย Kcal อยู่ที่57นะคะ มีแป้งเพราะว่ามันหวานเนาะ 10.6 นะคะ เห็นไหม sugar นะคะ 10.3 น้ำตาล 10.3 เป็นแป้ง 10.6 นะคะ แล้วก็มีไฟเบอร์ 1.0 เอ้ย มีไฟเบอร์ 3 นะคะ แล้วก็มีโปรตีน 1.1 กรัมนะแค่นี้นะคะ นี่เราสามารถดูได้เลยนะคะ ตามนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ จริงๆอ่ะ อาหารต่างๆ มันก็แคลบางอย่างมันแคลไม่เยอะ แต่ว่าไขมันสูง แป้งสูงน้ำตาลสูงเพื่อนๆก็จะต้องระวังด้วยนะคะ ทุกคน ก็การดูแคลก็ประมาณนี้นะคะ ให้เราดูที่ฉลากมันนะคะเพื่อนๆฉลากมันว่าเป็นยังไงนะคะ อย่างที่อุ๋ยบอกว่าถ้าคุณจะลดน้ำมันจะมีคุณจะลดน้ำหนักหรือว่าคุณจะปั้นหุ่น เพราะว่าถ้าคุณลดน้ำหนักอ่ะ คุณไม่ต้องกินอะไรสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้อย่ากินน้อยๆน้ำหนักคุณจะลดแต่ว่าคุณจะเพลแต่ถ้าคุณออกกำลังกายไปด้วยนะคะ มันก็จะช่วยลดลงลดลงลดลงมาอาจจะดูช้า แต่ว่ากล้ามเนื้อคุณกระชับนะคะ มันจะทำให้หุ่นของคุณ firm มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วทีเนี้ยเวลาเรากินอ่ะมันก็จะอ้วนยากเพราะว่ามัน firm ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเพลน่ะ เรากลับมากินเหมือนเดิมอ่ะ มันก็จะเพลง่ายนะคะทุกคน โอเค ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอูจะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดไลค์ไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ